สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเกรดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ Dell นะครับโมเดล G5 นะครับ ซึ่งผมจะอัปเกรด SSD นะครับจาก 256 GB เป็น 500 GB นะครับ ซึ่งพื้นที่ 256 GB อ่ะปัจจุบันเนี่ยผมใช้ไม่เพียงพอแล้วนะครับ ผมจึงต้องการอัปเกรดนะครับ ให้มีพื้นที่มากขึ้นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สิ่งสำคัญนะครับก็มีไขควงนะครับ ไขควงแฉกนะครับสำหรับแกะฝาหลังของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับโอเคนะครับ ชิ้นที่2นะครับเป็นพลาสติกนะครับสำหรับแงะฝาหลังนะครับ แล้วก็ชิ้นถัดไปนะครับสิ่งสำคัญนะครับก็คือ SSD นะครับ SSD ซึ่งตัวนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็นของ WD นะครับ WD Blue นะครับ500 GB นะครับ เป็นโมเดล SN 570นะครับ NVMe นะครับ ก็ความเร็วในการ read กับ write นะครับ Max Speed อยู่ที่ 3,500 เมกะบิต per sec นะครับ นี่นะครับ ตัวต่อมาครับเป็นบล็อกสำหรับใส่ SSD นะครับ เพื่อทำให้เป็น external SSD นะครับ เพื่อที่เราจะทำการโคลนครับ ข้อมูลจาก SSD ตัวเดิมนะครับ มาใส่ในตัวใหม่นะครับ เราจะใช้เป็นกล่องตัวนี้นะครับ ซึ่งกล่องตัวนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็นนี่นะครับ ก็จะเป็นของ Orico นะครับ ที่ผมใช้ก็จะเป็น speed 10 Gigabit per sec นะครับ ตัวนี้ ก็มันก็จะมีไขควงแถมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่แถมมาอีกก็จะเป็นยางระบายความร้อนนะครับ ข้างในนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ นี่ครับ ก็จะมียางระบายความร้อนแถมมาให้ด้วยนะครับโอเค ถอดออกก่อนนะครับ ถอดสายออกก่อน ก็จะมียางสำหรับล็อก SSD มาให้ 2 ตัวนะครับ อันนี้ผมเอามาใช้ 1 ตัวกันครับ โอเคนะครับเริ่มทำการประกอบในส่วนของ SSD เข้ากับตัว external ก่อนนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ประกอบเข้าไปเลย นี่นะครับ เราก็ใช้จุกยางที่เขาแถมมาให้นะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปตรงร่อง แล้วก็กดลงไปที่รูนะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ประกอบเข้าที่กล่องนะครับ แล้วก็ ยางระบายความร้อนนะครับ แปะไว้ แล้วก็ปิด cover นะครับ ก็ล็อกน็อตให้เรียบร้อย ใช้ไขควงที่เขาแถมมาให้นะครับ ขันนะครับ โอเค นะครับ พร้อมใช้งานเป็น External SSD แล้วครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม โคลน Windows ครับ มาที่ตัว SSD ตัวใหม่นะครับ จากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ มาใส่ในนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ครับ หลังจากที่เราเตรียม external SSD เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำมาปลั๊กเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค หลังจากนั้นไปที่ This PC นะครับ ครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ไม่มีไดรฟ์เกิดขึ้นมานะครับ นั่นคือปัญหาแรกที่เราเจอนะครับ ดังนั้นเราต้องทำการ initial ก่อนนะครับ initial SSD ตัวใหม่ของเรานะครับ ปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนนะครับ แล้วให้ไปที่ Computer Manager นะครับ ขอโทษทีครับ ไปที่ Computer Management นะครับ พอเข้ามาหน้าต่างนี้นะครับ ให้คลิกตรงที่ Disk Management นะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ก็จะมีหน้าต่าง Initial Disk โผล่ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกค่า default ไปเลยนะครับ ที่เขาเลือกมาให้นะครับ แล้วกดโอเคครับ ครับ เราจะเห็น Disk 2 นะครับ Disk 2 ของผมโผล่ขึ้นมานะครับ ก็มีพื้นที่ 465.75 GB ครับ ทำการคลิกขวานะครับ เพื่อจะทำการ format มันนะครับ ก็เลือกที่ New Simple Volume นะครับ ปั๊บ คลิก next ครับ คลิก next เลยครับ ผมเอาค่า default ทั้งหมดนะครับ คลิก next ครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็จะตั้งชื่อ SSD ของผมครับ ชื่อเป็น local disk แล้วกันนะครับ ชื่อว่า local disk นะครับ ผมก็ เลือกเป็นค่า default ทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิก next นะครับ แล้วก็คลิก finish ครับ โอเค format เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ This PC อีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนหน้าต่างนี้ปิดไปได้เลยนะครับ ผมเข้าไปที่ This PC อีกรอบหนึ่ง โอเคครับ เจอแล้วนะครับ มีไดรฟ์ F4 โผล่ขึ้นมานะครับ มีพื้นที่ 465 กิกะไบต์นะครับ ข้างในยังไม่มีข้อมูลอะไรทั้งสิ้นนะครับ หลังจากที่เห็นไดรฟ์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการโคลนข้อมูลนะครับ จาก ไดรฟ์ C ของผมนะครับ ก็คือไดรฟ์ที่ติดตั้ง Windows ไว้นะครับ โอเค ปิดไปก่อนนะครับ โอเค เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ ผมไปที่ Google ก่อนนะครับ หลังจากนั้นพิมพ์คำว่า Macrium นะครับ Macrium Reflect นะครับ search หานะครับ แล้วผมก็เลือกตรงเว็บไซต์ของ macrium.com นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค พอเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ ผมจะเลือกเป็น ตัวของ Home PC นะครับ ผมก็เลือกเป็นดาวน์โหลด free trial ตัวนี้นะครับ กด continue ไปเลยนะครับ โอเค แล้วผมก็ เปิดไฟล์ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วผมก็กด ดาวน์โหลดตัวเต็มเลยนะครับ ของซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ โอเค คลิก Yes นะครับ สำหรับ ติดตั้งนะครับ โอเค คลิก Next นะครับ คลิก Next ครับ Accept ครับ คลิก Next ครับ โอเค ก็เป็นตัวทดลอง 30 วันนะครับ คลิก Next ครับ อันนี้ก็บอกวันหมดอายุนะครับ ตัว Trial นะครับ แล้วก็คลิก Next ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ Register นะครับ ผมก็ติ๊กออกนะครับ แล้วก็คลิก Next ครับ แล้วก็เอาค่า default ทั้งหมดนะครับ คลิก Next ครับ แล้วก็ทำการ install เลยครับ แล้วก็คลิก Finish เลยนะครับ แล้วก็จะมี Pop up ถามขึ้นมาว่าจะ Restart คอมพิวเตอร์หรือเปล่านะครับ ผมจะทำการ Restart เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะคลิก Yes นะครับ ขอ Stop วิดีโอไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจาก Restart คอมพิวเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดโปรแกรม Macrium ขึ้นมานะครับ โอเค คลิก Yes ครับ ผม select เป็น Dark Mode แล้วกันนะครับ โอเค พอโปรแกรมเปิดขึ้นมาครับ เราก็จะเห็นไดรฟ์ทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ภายในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ของผมก็จะมี ฮาร์ดดิสก์อยู่ 3 ตัวนะครับ ก็คือดิสก์1ดิสก์2แล้วก็ดิสก์3นะครับ ดิสก์ตัวที่ 1 นี้ก็คือ ดิสก์256 กิกะไบต์นะครับ ที่ติดตั้ง ระบบปฏิบัติการ Windows อยู่นะครับ ส่วนดิสก์ตัวที่ 2 นี่ก็คือเป็นฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์นะครับ ที่ผมไว้ใช้สำหรับเก็บข้อมูลนะครับ ส่วนดิสก์ตัวที่ 3 นี่ก็จะเป็นดิสก์ที่external นะครับ ก็เป็น SSD external นะครับ ตัวใหม่นะครับ ที่เราจะทำการโคลน มาไว้ในส่วนของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเลือกครับ ฮาร์ดดิสก์ตัวที่เราจะทำการโคลนนะครับ ก็คือตัวที่ติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกไว้เฉพาะเหลือเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวอื่นผมติ๊กออกทั้งหมดนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาคลิกตรงดิสก์ตัวนี้นะครับ ที่เราเลือกไว้มีแค่ดิสก์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เราก็เลือก clone this disk นะครับ ก็จะมีหน้าต่างโคลนขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกที่ select disk to clone นะครับ เราก็เลือกเป็น disk ตัว external นะครับ ที่เราเสียบผ่าน USB อยู่นะครับ เราก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ มันจะมี partition อยู่ 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราทำการลบไป 1 partition นะครับ ผมก็คลิก delete ไปเลยนะครับ delete partition นี้ไปเลย โอเค หลังจากนั้นนะครับก็ คลิก next ไปเลยครับ Finish ครับ เราไม่เอา Save as Backup Define File นะครับ Definition File นะครับ ติ๊กออกนะครับ แล้วก็คลิกโอเคครับ อันนี้เขาก็จะเตือนขึ้นมานะครับ ก็คือทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกไลท์ทับไปเลยนะครับ ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็คลิก continue ไปเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ จะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ stop วิดีโอไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ โคลนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการโคลนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใช้เวลาทั้งหมดในการโคลนครับอยู่ที่ 27 นาทีนะครับ โอเคผมก็คลิกโอเคนะครับ แล้วก็ close ไปนะครับ โอเค มาดูตรง hard disk external นะครับ ดิสตรงดิส3นะครับ ซึ่งทำการโคลนมาจากดิส1นะครับ ก็จะมี ลักษณะหน้าตาที่เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็ตรงส่วนที่เหลือนี้นะครับ ก็เราจะมีพื้นที่เหลือของ SSD ตัวใหม่นะครับ อยู่ที่ 227.29 GB นะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการ ปิดโปรแกรม Macrium นะครับ เราทำการ shutdown คอมพิวเตอร์ แล้วก็ทำการเปลี่ยน SSD นะครับ ของคอมพิวเตอร์ตัวนี้ เอาตัวเก่าออกแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ โอเค ปิดเลยนะครับ ครับ ก็ทำการแกะฝาหลังของ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ โดยเราจะเริ่มแกะน็อตจากตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าตำแหน่งสุดท้ายนะครับ ต้องเป็นตำแหน่งนี้นะครับ เพราะตำแหน่งนี้เขาจะล็อก แหวนไว้ข้างในนะครับ เวลาเราขันออกจะทำให้ ตัวฝาของ body ยกขึ้นนะครับ ทำให้เรางัดจากจุดนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มแกะกันเลยนะครับ แล้วก็ใช้ทูนพลาสติกนะครับในการแงะนะครับ น็อตตัวสุดท้ายที่ผมพูดถึงนะครับ มันจะมีแหวนคล้องอยู่นะครับ มันจะออกไม่ได้นะครับ มันจะเป็นตัวช่วยดันให้ฝาหลังของโน้ตบุ๊กเนี่ย ยกตัวขึ้นเพื่อทำให้เราแงะได้ง่ายนะครับ โอเค เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็ ตำแหน่งของแบตเตอรี่นะครับ ให้ ตำแหน่งตรงสายไฟของแบตเตอรี่นะครับ ให้ถอดออกก่อนนะครับ ดึงออกเลยครับ จะมี หูครับสำหรับในการดึงนะครับ เราก็ดึงออกนะครับ ต่อไปก็ตำแหน่งนี้นะครับ จะเป็นตำแหน่งของ SSD ตัวเก่านะครับ ที่ผมจะเปลี่ยนออกนะครับ แล้วผมจะใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ โอเค ก็จะมีน็อตอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ SSD ตัวเก่าของผมนะครับ จะเป็นแบบตัวสั้นนะครับ ขันน็อตที่ล็อกไว้ออกนะครับ แล้วก็ถอดออกเลยนะครับ นี่ตัวเก่า ต่อไปเอาตัวใหม่จากในกล่องที่ กล่องเอทานอลนะครับ ที่เราได้โคลนไว้นะครับ นี่ตัวใหม่จะเป็นแบบยาวนะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เฉียงๆเข้าไป ขอโทษทีนะครับ เราต้องย้ายตำแหน่งล็อกก่อนนะครับ เราต้องย้ายตำแหน่งล็อกก่อน ตัวนี้นะครับ ดันถอยหลังออกนะครับ ดันถอยหลังออกแล้วย้ายตำแหน่งนะครับ ของผมต้องเอาด้านนี้นะครับ ไปทางด้านนี้นะครับ เพื่อให้ support ทางด้านยาวนะครับ สไลด์เข้า นี่ครับ แล้วก็เสียบ SSD เข้าไปครับ จะลงตำแหน่งพอดีนะครับ ลงตำแหน่ง support พอดี ก็เอาน็อตตัวเดิมที่ล็อกเมื่อกี้ครับ มาล็อกในตำแหน่ง ล็อกในตำแหน่งที่ล็อกนี่ครับ โอเคขันน็อตล็อกเรียบร้อยครับ ก็เอา cover ปิดนะครับ ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะปิดฝา cover กลับเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่อง external ก่อนนะครับ นี่ครับ กล่อง external นะครับ เราก็เอา SSD ตัวเก่าของเราครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ เพื่อเอาใช้งานเป็น external ต่อไปนะครับ external SSD นะครับ นี่ครับ ก็ใส่ยางล็อกเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ยางระบายความร้อน ประกอบฝาหลังกลับนะครับ ลืมไปตำแหน่งหนึ่งนะครับ ก่อนประกอบฝาหลังกลับนะครับ อย่าลืมเสียบสายแบตเตอรี่นะครับ กดลงเหมือนเดิมนะครับ โอเค ปิดฝาครับ กลับด้านนะครับ ปิดฝาครับ กดให้ลงล็อกนะครับ โอเค แล้วก็ขันน็อตตำแหน่งนี้ครับ เป็นตำแหน่งแรกนะครับ กลับเข้าไป โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องทดสอบกันนะครับ ครับ หลังจากที่เราติดตั้ง SSD ตัวใหม่เข้าไปนะครับคอมพิวเตอร์ก็เปิดติดปกตินะครับ สามารถเข้าสู่ Windows ได้ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเช็คที่ This PC ดูนะครับ โอเค This PC นะครับ ที่เจอก็คือ ตรง Drive C ของเรานะครับ ความเป็นจริงSSD ที่เราติดตั้งเข้าไปก็คือ 500 GB นะครับ แต่ตอนนี้ยังเห็นอยู่ที่ 237 GB นะครับ แล้วก็เหลือพื้นที่แค่ 6.32 GB นะครับ วิธีแก้นะครับ วิธีแก้ให้ไดรฟ์นี้สามารถเห็นได้ 500 GB นะครับ ก็เข้าไปที่ คอมพิวเตอร์นะครับ Management เหมือนเดิมนะครับ โอเค พอขึ้นมาแล้วก็ให้เลือกตรงที่ Disk Management เหมือนเดิมนะครับ โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ในคอมพิวเตอร์ผมนะครับ ก็จะมี Disk 0 กับ Disk 1 นะครับ ก็คือ Disk 0 ก็คือ SSD ตัวใหม่นะครับ ที่ติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็คือ 500 GB นะครับ แต่ว่าคอมพิวเตอร์มองเห็นแค่ 465 GB นะครับ แล้วก็ Disk 1 ก็คือ1 TB นะครับ ที่มีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับ มันจะมีพื้นที่นะครับที่ยังไม่ได้ใช้งานอยู่ 227.29 GB นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ extend ตรง Drive C เนี่ยนะครับ ให้ขยายไปครอบคลุมทั้งหมดนะครับ โดยการคลิกขวานะครับ คลิกขวาตรง Drive C ตรงนี้นะครับ แล้วก็ extend volume นะครับ แล้วก็คลิก next นะครับ แล้วก็คลิก next ครับ แล้วก็ finish ครับ โอเคครับ ตอนนี้ไดรฟ์ C ก็จะมีพื้นที่อยู่ 465.13 กิกะไบต์แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเช็คตรง This PC อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมคลิกปิดไปก่อนนะครับ ตรง This PC มาแล้วนะครับ ตรงไดรฟ์ C ของผมนะครับ ตอนนี้เห็นเป็น 465 กิกะไบต์แล้วนะครับ โอเค สบายใจขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ผมสามารถติดตั้งโปรแกรมเพิ่มได้แล้วนะครับ นอกจากทน การใช้ฮาร์ดดิสก์ที่ พื้นที่ไม่เพียงพอมานานแล้วนะครับ ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ที่อยากอัปเกรดคอมพิวเตอร์ด้วยตัวเองนะครับ ยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับ